เพิ่มอุปกรณ์ให้แอป EZVIZ เพิ่มอุปกรณ์หรือว่าเพิ่มกล้องเข้าไปนั่นเองนะครับ ตัวกล้องที่เราจะใช้งานในตัวแอปนี้ก็คือ EZVIZ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกล่องของเขา อันนี้เนี่ยผมแกะกล่องแล้วนะ แกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวลองดูกันครับ ผมเปิดกล้องให้ดู โอเค แกะกล่องจากนี้ออกมาได้เป็นตัวนี้ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เราก็เสียบไฟรอไว้เลย แต่ยังไม่ต้องเสียบกล้องนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว memory ใส่แบบนี้นะครับ ผลักตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ใส่ memory เข้าไปในนี้ในช่องนี้เลย ดูสัญลักษณ์ของ micro SD นะครับเขาหันไปทางไหนนะ แล้วก็ใส่ตามเขานะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะ กดเข้าไปแล้วดังจึ๊ก มันจะเป็นล็อกดังจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ขั้นต่อไปก็คือ กลับมาที่แอป EZVIZ ของเรา ขั้นต่อไปก็คือกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกว่าเราจะเพิ่มอะไรเข้าไป ในที่นี้เราจะเพิ่มตัวกล้องเข้าไป ถ้าแอปขอสิทธิ์ในการใช้กล้องเพื่อจะสแกน อันนี้เราก็ต้องมอบสิทธิ์ให้เขานะ เหมือนกับว่าเขาจะเปิดกล้องเราอ่ะเขาก็เลยมาขอสิทธิ์ว่าจะขอใช้กล้องด้วยนะ อันนี้ก็เป็นความปลอดภัยนะครับ อันเนี้ยของผมไม่ขึ้นเพราะว่าผมได้อนุญาตให้ใช้ไปแล้ว ถ้าของท่านไหนขึ้นก็อนุญาตด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวตอนสแกนสแกนไม่ได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อ ก็แตะเข้าไปที่กล้องนะครับ แตะเข้าไปที่กล้อง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราก็หงายตัวนี้ขึ้นมา หงายตัวกล้องขึ้นมา ตัว QR code ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละ อันเนี้ยเดี๋ยวผมเอานิ้วออกเขาก็จะสแกนติดละ เดี๋ยวผมจะลองสแกนนะครับปึ๊บ เรียบร้อย สแกนติดแล้ว เขาก็ตรวจเจอนะว่าตัวกล้องนี้เป็นรุ่นอะไร เขาก็ให้เรา check box อันนี้ อุปกรณ์เปิดอยู่คำว่าอุปกรณ์เปิดอยู่ของเขาคือเขาให้เราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปครับ เสียบไอตัว USB ตัว USB ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับว่าเป็นหม้อแปลงไฟของเขาอะเป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับ ตัวกล้องก็จะหมุนๆอยู่พักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะพูดนะ
กรุณาใช้แอป EZVIZ สำหรับการตั้งค่า Wi-Fi ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเขาพูดแล้ว แล้วก็สังเกตนะครับที่ตัวกล้องอ่ะมันจะมีสีฟ้ากระพริบกระพริบ อันนี้คือใช้ได้ละ ถ้าสีฟ้าไม่กระพริบก็ต้องกด reset ก่อน กด hard reset ปุ่ม hard reset ก็คืออยู่ข้างๆกับตรงที่ใส่ SD card นะครับ ก็แตะถัดไปเลย อันนี้เขาบอกว่าให้เราเอากล้องเอาโทรศัพท์ แล้วก็เอาตัวปล่อย Wi-Fi ของเราอะครับให้มันอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ต้องอยู่ใกล้กันเพื่อมันจะได้รับส่งสัญญาณกันได้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่คนละที่กันเลยนะ อย่างนี้จะไม่ได้นะครับ แล้วก็กดเริ่ม เห็นรูปไหมครับ รูปไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบเนี่ย แปลว่าตัวกล้องเนี้ยทำงานได้ปกติอยู่ แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปก็คือกด check box ว่าไฟบอกสถานะสีน้ำเงินกระพริบ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นวิธีการ recheck ของเขา โอเค แล้วก็กดต่อไป เปิดสิทธิ์การแสดงตำแหน่ง อันนี้ก็เปิดสิทธิ์ให้เขานะ ก็ขนาดใช้แอปนี่ครับแบบเนี้ยที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องกล้องเนาะก็คล้ายกัน โอเค คราวนี้เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านเราครับลงไป เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บหนึ่งโอเค พิมพ์เสร็จแล้วผมกดถัดไป เขาก็จะขึ้นอันนี้นะครับว่าอุปกรณ์เชื่อมต่ออุปกรณ์หรือไม่อ๋อโอเค เชื่อมต่ออุปกรณ์หรือไม่ เขาก็บอกว่า EZVIZ จะใช้เครือข่าย Wi-Fi ชั่วคราว คือตัวกล้องอ่ะปล่อย Wi-Fi ชั่วคราวมาให้เราเพื่อจะได้อยู่วงเดียวกันก่อน ก็เนี่ยครับชื่อนี้เลย เห็นด้านล่างตรงนี้ไหมครับ ที่เขียนว่าเนี่ยฮะ EZVIZ_bb อะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวเราใช้เข้า Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวเนี่ยชื่อนี้ให้เราอัตโนมัติ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว
กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi โปรดรอสักครู่ค่ะ
อันนี้กล้องพูดเนาะก็กำลังเชื่อมต่ออยู่
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วค่ะ
เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นชื่ออุปกรณ์นะ ชื่ออุปกรณ์ที่เราต้องการ
การลงทะเบียนแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาลงทะเบียนแพลตฟอร์มให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ชื่อนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราเข้าใจ ชื่อนี้ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ จะใส่อะไรก็ได้ ชื่อว่าบ้าน โรงรถ โรงงาน ออฟฟิศอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งให้เขานิดนึง เลือกตำแหน่งว่ามันจะไปอยู่ตรงตำแหน่งไหน ในที่นี้คือผมอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเนาะ ผมก็เลือกเป็นห้องนั่งเล่น ชื่ออื่นๆก็ได้นะ ชื่ออื่นๆก็มีให้เลือก ถ้าไม่มีก็กดอันแรก อันเนี้ยคือใช้ ชื่ออื่น โอเค อันนี้ผมอยู่ในห้องนั่งเล่น ผมก็ใส่ห้องนั่งเล่นไปก่อน เดี๋ยวมันจะจัดหมวดหมู่ให้ โอเค เสร็จแล้วก็ถัดไป
การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับสู่การใช้งาน EZVIZ ค่ะ
โอเค คราวนี้ก็ เขาบอกว่าเขาลงทะเบียนเพิ่มอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาจะบอกว่าให้เรา สร้าง QR code ของอุปกรณ์ อ๋อ ก็คือเราสามารถสร้าง QR code ของอุปกรณ์ โอเค อันนี้ผมไม่สร้างนะ ผมข้ามไปก่อน แล้วก็เก็บรหัสอะไรพวกนี้ โอเค ไม่เป็นไร เปิดใช้เสียงไหม อันนี้เราต้องเปิดใช้เสียงไว้อยู่แล้วนะครับ กล้องจะได้มีเสียง เวลาอุปกรณ์นี่ โซนเวลาต้องเลือกก่อนเลย เลือกโซนเวลาก่อน ก็คือของเราอยู่ Bangkok Bangkok บวก7 UTC บวก7นะครับ แล้วก็บรรทัดถัดมาก็คือรูปแบบวันที่เราจะเลือกเป็น ต้องเป็น DDMMYYY โอเค เราเลื่อนมัน นี่ครับ เป็น DDMMYYY แล้ว ตัวนี้สามารถบันทึกบนคลาวด์ได้ แต่ว่าเขาจะให้ฟรีเรามาประมาณ 30 วัน อันนี้เราจะเปิดใช้ฟรีหรือไม่เปิดก็ได้นะครับถ้าใครอยากใช้คลาวด์อยู่แล้วก็เปิดใช้งานไปเลย อันนี้ผมไม่อยากใช้คลาวด์เนาะ เพราะว่าผมไม่อยากจะเสียรายเดือน ผมก็ไม่ทดลองใช้ แล้วก็ถ้ามันบอกว่าให้ใช้คลาวด์อะไรเงี้ย ผมก็จะบอกว่าผมยังไม่ใช้คลาวด์ ผมจะใช้ SD card ของเราเก็บ ก็ต่อไป โอเค อันนี้ก็คือเขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านสำหรับตัวกล้องอันนี้นี่แหละ เผื่อว่ามีใครแอบมาสแกนแล้วก็แอบเข้ามาได้ อันนี้ถ้าเราใส่รหัสไว้เขาจะต้องกรอกรหัสอีกทีนึง เพราะฉะนั้นก็สร้างไว้เลย เขาบังคับให้สร้างด้วยเนาะ เราก็สร้างไว้เลย เดี๋ยวผมพิมพ์รหัสผ่านสักครู่หนึ่งนะครับ ผมพิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ รหัสผ่านก็ต้องมีความยาว 8 ตัวถึง 16 ตัวอักษร แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ปนด้วยตัวเลขหรือสัญลักษณ์ อ๋อเลขหรือสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ ก็ต้องปนทั้งหมด 3 อย่างนะ ก็ลองตั้งกันดู ถ้าตั้งเสร็จแล้วเขาก็จะให้กดเปลี่ยนแปลงได้ ตัวนี้ถ้ากดไม่ได้ก็ลองเช็คเรื่องการตั้งรหัส ก็แตะไปเลย เปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าให้เราเก็บรหัสผ่านของเราให้ปลอดภัยนะครับ โอเค ปลอดภัยแน่นอน กดตกลง โอเค ก็สำเร็จแล้ว นี่ไง มาแล้วขั้นตอนนี้ก็คือเขาจะบอกว่าเขาจะให้เราเริ่มทดลองใช้งาน จะใช้งานฟรี 30 วัน หรือจะใช้แบบ 7 วัน อันนี้มันไปเลือกแพ็คตอนหลังได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เลือกเลย ผมก็กดปิดไปก่อน ก็ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาอีกอันนึงเนี่ย ที่เขียนว่ากล้องนะครับ อันนี้ก็คือกล้อง 1 ตัวที่เรามีอยู่ในแอปของเราละ กล้องนี้จะเป็นกล้องของเราละ ใครจะเข้ามาดูของเราไม่ได้ ยกเว้น เราจะอนุญาต เดี๋ยวเราไปพูดถึงในคลิปต่อไปเรื่องของการอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาใช้กล้องนะ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ